ก็ คืบหน้าไป ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมตีไปประมาณ 20% นะครับ ตลาดเทศบาล1นะครับ ก็ ขึ้นพื้นแล้ว นี่พื้นมาแล้วเสามาแล้ว นะครับพื้นก็สูงอ่ะ สูงประมาณนึงอ่ะนะครับ ไม่ต้องก้าวขึ้นมั้งอย่างเงี้ยเนาะน่าจะต่ำหน่อยนะครับดีครับสำหรับคนแก่คนสูงอายุแล้วก็ผู้พิการอ่ะเข้าตลาดง่ายนะครับตลาดไม่สูง เสานี่ก็โอ้โหเสาเยอะอยู่นะ อ่ะ แต่ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นลาน ห้องน้ำอยู่ที่เดิมครับอยู่ตรงมุมหลังสุดขวามือนู่น ห้องน้ำอยู่ที่เดิม เห็นแบบนี้แล้วคล้ายๆตอกเล้าหมูในหนังเรื่อง กังฟูของโจซิงฉือเนาะ คนเล็กหมัดเทวดา โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอดูกัน ว่า ตอนเสร็จเป็นเช่นไรเนาะวันนี้มา ส่ง ข่าวเป็นระยะระยะนะครับความคืบหน้าเป็นระยะระยะ ไม่นานก็เสร็จนะครับเฮ้ยตรงข้ามผมวะตึกหลังนี้นะครับขายนะครับ3 ล้าน โอ้โห3 ล้านถือว่าแพงไหมก็แพงอยู่นะเนาะ โอ้โหสัก2 ล้าน ยังพอทนนะ3 ล้านไม่ไหวว่ะ ราคาไม่ไหวแล้ว อยู่ตรงข้ามตลาดนะได้เปรียบนั้นน่ะเนาะ อ่ะโอเคเราเจอกันครับบายครับท่านผู้ชม ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้มาแสดงความ คืบหน้านะครับของการสร้าง ตอนนี้มันจะเงียบๆหน่อย พอตลาดเสร็จน่าจะคึกคืนแล้วครับวันนี้วันอาทิตย์ด้วยเงียบไปใหญ่เลย นะครับ มาเจอกันครับ เอาไปไหนว่ากล้อง น่าจะไม่นานนี่แหละเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับแล้วเจอกันครับ บายครับ